ทำความรู้จักเครื่องรางประเภทแหวนของเกจิอาจารย์ห้ารูป ยอดนิยมของนักสะสมวัตถุมงคล ทั้งแหวนพระ แหวนพิโรธ ราคาเช่าหาบูชาไปในทิศทางบวก วัตถุมงคล นอกเหนือจากพระเครื่อง เหรียญต่างๆ รวมถึงตะกรุด เบี้ยแก้ เลดสวมใส่ข้อมือของครูบาอาจารย์หลากหลายท่านแล้วนั้น ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่นักสะสมวัตถุมงคลให้ความสนใจและนิยมไม่แพ้พระที่ขึ้นคอ ยังมีเครื่องรางประเภทแหวน ทั้งที่เรียกว่าแหวนพระและแหวนพิโรธที่นักสะสมให้ความสนใจ และมีราคาการบูชาที่น่าสนใจไม่น้อย เท่าที่สืบหาข้อมูลนั้น พบอยู่จำนวนห้าแหวนของห้าครูบาอาจารย์ ที่นักสะสมแสวงหาและเช่าบูชากัน มาลำดับกันดูว่ามีของเกจิอาจารย์ท่านใดบ้าง หนึ่ง แหวนหลวงปู่ดู วัดสแก่ พระนครศรีอยุธยา แหวนพระหลวงปู่ดู พรหมปัญโย วัดสแก่ พระนครศรีอยุธยา แหวนรุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นแหวนที่มีความนิยมและราคาเช่าบูชาขยับถึงแสนบาท รุ่นต่อมาเป็นแหวนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จัดสร้างและปลุกเสกในพิธีเปิดโลก พร้อมกับเหรียญเปิดโลก ส่วนรุ่นนิยมรองลงมาได้แก่ แหวนที่จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ยังมีราคาในช่วงหลักหมื่นค่อนไปทางหลักแสนบาทในปัจจุบัน สอง แหวนหลวงพ่ออั้น วัดพระญาติ พระนครศรีอยุธยา เป็นแหวนตำรับยันนะเก้าหอของหลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติ จัดสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ลักษณะของแหวนเป็นแหวนเนื้อเงินลงถม มีสองแบบสำหรับผู้ชายและผู้หญิง สาม แหวนหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ นครสวรรค์ แหวนพระของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนั้น มีการจัดสร้างไว้จำนวนหลายรุ่นด้วยกัน เช่น แหวนมงคลเก้า แหวนเงินลงยา แหวนธงชาติไทย แหวนเงินลงถม ราคาเช่าหาบูชาในการสะสมจะอยู่หลักแสนบาทขึ้นไป ช่วงเวลาในการสร้างจะอยู่ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นต้นมา จนหลวงพ่อเดิมมรณภาพ สี่ แหวนหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม ชัยนาท แหวนพระของหลวงพ่อกวยนั้นมีการจัดสร้างสองครั้ง แต่จะมีรูปแบบต่างๆ โดยครั้งแรกคือในปี สองพันห้าร้อยสี่ ถัดมาการสร้างครั้งที่สองคือในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เช่น แหวนสลิกาตัวผู้ตัวเมีย แหวนนางกวัก แหวนหน้าโล่ ห้า แหวนพิโรธหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว กาญจนบุรี ถือเป็นแหวนที่มีความโบราณมากที่สุดในบรรดาแหวนพระยอดนิยม รวมทั้งการจัดสร้างการใช้มวลสารนั้นเป็นส่วนประกอบที่มีความพิเศษอย่างยิ่ง โดยหลักใหญ่ใจความ หลวงปู่ยิ้มได้ใช้ผ้าบังสกุลนำมาลงยันต์จานอักขระ มีการสวด หนึ่งร้อยแปด จบ ถึงจะได้แหวนพิโรธได้ จากนั้นนำมาคลุกผงพุทธคุณก่อนจะชุบรัก จากนั้นจึงปลุกเสก